สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็คงไม่ได้ไลฟ์พี่น้องนะวันนี้นะแจ้งให้ทราบเหมือนกันเนื่องจาก อินเทอร์เน็ตมันจะมีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับตอนนี้นะครับ สัญญาณไม่ค่อยดีเลยในฤดูหนาวด้วยนะครับช่วงนี้ก็ วันนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์แล้วนะครับไม่ได้ไลฟ์แน่นอน ฝากคลิปนะดูคลิปไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะหาคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็ ผมงดไลฟ์เหมือนเดิมนะครับงดไลฟ์เพราะขึ้นไลฟ์ไปเดี๋ยวมัน ตกแล้วตกอีกนะมันก็จะมีปัญหาในการดูแล้วก็ เวลาเราพูดเวลาเราคนดูมันจะสะดุด สิ่งทุกอย่างมันสะดุดไปหมดนะครับวันนี้ขออภัยด้วยเพื่อนๆนะครับ อยากเจอเพื่อนๆอยากคุยอยากทักทายกันนะครับก็ไปดูคลิปเอานะครับพี่น้องนะครับวันนี้ ไม่ไลฟ์นะครับ ขอบคุณ